มาเก็บบทสัมภาษณ์เจ้าอินซีกันหน่อยเจ้าอินซีนี่ซ้อมบนเวทีเสร็จเรียบร้อยนะซ้อมเร็วซ้อมเร็ว อ้ายหลองไปไหน พี่หลองเดี๋ยวก็มาแหละก็มี
ซ้อมแล้วซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
อ่ามีมีรายการแล้วพี่หลองเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อย
ครับผมใช่ครับเพชรสังวานคุณคุณศึกน้อยนี่คือไฟต์ไฟต์สุดท้ายที่เขาเจอที่ช่องเจ็ดครับผม อ่าที่เรียกเพราะว่าที่หัวนี่ก็บอกเลยว่าเจอกับเพชรสังวานเมื่อกี้ที่เล่านี่บอกว่าไฟต์สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยก็ได้ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าวอินทรีเกียรติเจริญชัย
ครับผม
เจอตัวใหญ่อีกแล้ว
เจอก็ใหญ่ทุกครั้งอะครับ
เจอใครมาบ้างเนี่ยที่กลับมาเนี่ย
ก็เจอเพชรกับเจอสิงหาเล็กครับ
เพชร อืมแล้วก็เพชรสังวาน
นี่ เพชรสังวาน
โอ้ย
ต่อสมานการเมนต์ครับ
สามไฟต์ที่เจอมานี่ตัวใหญ่มาเลย
ใหญ่กว่าทุกคนเลยครับ
อืม เราเนี่ยจะเป็น
แล้วยิ่งสูงด้วย
เราเนี่ยจะตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กกว่า
แต่ว่าชื่อมวยเราไม่ธรรมดา
ครับ
กลับมายังไม่แพ้เลย
ครับ ก็ก็อยากจะชนะต่อไปครับ
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สี่
ไปที่สามครับไปที่สามครับ
ไฟต์ที่สาม อ๋อชนะที่ลุมพินี แล้วก็
แล้วก็สงขลาครับ
แล้วก็ที่สงขลา
สงขลาแล้วก็ไฟต์นี้ช่องเจ็ดอ่ากลับมาช่องเจ็ดอีกรอบหนึ่ง
หาดใหญ่ ช่องเจ็ดช่องเจ็ดครับ ครับ
ห่างหายช่องเจ็ดไปกี่ปี
ก็ตั้งแต่ปีห้าเก้าครับ
ห้าเก้าเจ็ดปี
ประมาณฮะ ครับหกเจ็ดปีครับ
หกปีหกเจ็ดปีอ่ะยังไงบ้างเจอมวยอย่างเพชรสังวาน
ครับ ก็ก็น้องเขาก็เป็นมวยบู๊ดุดันนะครับ ก็สไตล์มีหมัดมีศอกเหมือนกันครับ
อืม
ก็น่าก็น่ากลัวอยู่ครับ
ก็ต้องบอกว่าเขานี่อันดับสี่มวยรอบบนเสือ
ใช่ครับใช่
เขาตัวใหญ่แล้วก็มีศอก
ครับพี่ มีศอก
แล้วเขานี่ไปขยับร่างกายมาแล้วหนึ่งไฟต์ในมวยไทยไฟท์ที่ศรีสะเกษ
อ่า ครับ
วันนั้นชนะน็อกไหม
ชนะเนาะ
เออเขาชนะน็อกมาด้วยกังวลเลยไหมเนี่ยเจอตัวใหญ่อย่างเขาเนี่ย
ก็เรามีการเตรียมไว้แล้วครับ ก็ ทุกครั้งครับ ก็เตก็ต้องมีการแก้เกมทุกครั้งครับ
เพราะว่าวันนี้เจอสิงหาเล็กนี่วันนั้นเราก็ฟาดแต่ฉีดมาเท่าไหร่
เออผมว่าก็เจงานเล็กน่าจะใหญ่กว่านะ
อ่าน่าจะใหญ่กว่า
อ่า
ใหญ่กว่าแต่ว่าเหมือนเพชรสังวานเนี่ยน่าจะสูงกว่าน้อง
อ่า อ่าวันนั้นได้ฉีดเท่าไหร่นะล่าสุด
อ่า ได้ทีสองแสนครับ
สองแสนยังไงบ้างไฟต์นี้เจอกับทางด้านของเจ้าเพชรสังวานมีลูกอะไรบ้างที่เราซ้อมไปอย่างหนักเลย
ผมว่าเอาลูกแข็งแรงครับ แข็งแรงแล้วก็ลูกหนักกว่า ผมว่ามั่นใจว่าต้องหนักกว่าครับ
อืม เพราะว่าเขานี่ปล่อยเวทขึ้นมา
ปล่อยเวทขึ้นมาครับร้อย
น้ำหนักเท่าไหร่น้องไฟต์นี้
ร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
ร้อยยี่สิบปอนด์มีปัญหาไหม
ครับ ไม่มีปัญหาครับ
ต่อยกลางวันด้วยไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหาครับ
กลางวันหรือว่าไฟต์แรกไหมเนี่ย
ไปก็น่าจะไฟที่สองครับก็ไฟ
อ่าอันลุมพินีก็กลางวันเหมือนกัน
กลางวันครับ
อืม ก็ถือว่าเจ็ดสีในรอบหกปี
หกปีครับ
ไฟต์สุดท้ายที่ช่องเจ็ดยังไงบ้าง
แพ้คะแนนคุณศึกน้อยสิแก้วประพลมาครับ
อืมวันนั้นแพ้ไงแพ้เบียดเลย
แพ้สองต่อหนึ่งเสียงครับ
อ๋อสองหนึ่งเสียงก็ถือว่าสูสีเลยออกไหนก็ได้
ครับ ครับแข้งแข้งสุดท้ายครับ
อ่ะ ฝากแฟนคลับหน่อยอาทิตย์นี้
ก็สวัสดีครับ ก็ฝากแฟนมวยพี่น้องชาวจังหวัดสตูลและแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ อาทิตย์นี้ครับเป็นกำลังใจให้เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
กลับมาเจ็ดสีอีก ก็
ก็จะเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
ต่อยเจ็ดสีกี่ครั้งแล้วที่ผ่านมา
ก็ประมาณสิบสามก็เกือบเกือบสิบห้าครั้งนะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นขวัญใจช่องเจ็ดอีกหนึ่งคน
ครับ
โอเค น้องน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่อีกทีนะ
ห้าสิบแปดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าครับ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ กลับมาช่องเจ็ดอีกรอบ